ธุรกิจติดดาว
กลับเข้าสู่รายการธุรกิจติดดาวกันต่อค่ะสำหรับช่วงไอเดียติดดาววันนี้คุณณัฐพลช่วงประยูรจะพาคุณผู้ชมไปพบกับ เอ็น แอนด์ บี ธุรกิจแฟรนไชส์แสนอร่อย ที่มีสินค้าหลักคือมินิเครปและเครปหน้าพิเศษมากมาย จะพาเราไปดูว่าเครปชิ้นเล็กรสชาติดีซื้อง่ายขายคล่องนั้น จะเป็นธุรกิจที่คืนทุนเร็วได้ยังไงอ้าวไปชมกันค่ะคุณผู้ชม
ไอเดียติดดาว
ช่วงไอเดียติดดาวของเราวันนี้พาคุณผู้ชมมาพบกับธุรกิจเบเกอรี่ในรูปแบบของแฟรนไชส์สัญชาติไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ภายใต้ชื่อแบรนด์ เอ็น แอนด์ บี ครับ สินค้าที่เป็นพระเอกหลักของร้านเขาก็คือเจ้ามินิเครปชิ้นนี้ครับ ดูหน้าตาน่ารับประทานใช่ไหมครับ นอกจากนั้นยังซื้อง่ายขายคล่องครับ เพราะว่าเขามีความหลากหลายให้เลือกนั่นเองครับ และขณะนี้ผมอยู่กับเจ้าของธุรกิจ เอ็น แอนด์ บี คุณบุญประเสริฐครับคุณผู้ชม ผู้ที่มีความฝันเริ่มต้นอยากเป็นเถ้าแก่ เริ่มต้นเงินลงทุนเล็กๆ ไม่กี่หมื่นบาท เปิดร้านเคฟจนกระทั่ง สิบสี่ ปีผ่านไป กลายเป็นธุรกิจเงินล้านอย่างที่เห็นนี้ครับ สวัสดีครับคุณบุญประเสริฐครับ
ครับ สวัสดีครับ
คุณบุญประเสริฐครับ ธุรกิจ เอ็น แอนด์ บี นี่คือเริ่มต้นมาอย่างไงฮะ
เราเริ่มต้นจากช่วงวิกฤตเศรษฐกิจนะครับ
ครับ
ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ ช่วงนั้นเราก็โดนลดเงินเดือนนะครับ
ครับ
แล้วก็เลยอยากจะมีธุรกิจของเป็นของตัวเอง แล้วก็บังเอิญว่าเราไปเจอสินค้าเครปเนี่ยที่สวนสยาม
ครับ อืม
นะครับเราก็เห็นว่าลูกค้ามุงเต็มเลยนะฮะ ก็เลยสนใจธุรกิจตัวนี้
ครับ
นะครับ ก็เลยไปพัฒนาสูตรขึ้นมา แล้วก็เปิดร้านที่แรก
ทำไมถึงเป็นเครปครับ ถึงเลือกเป็นเครป
ตอนเมื่อสิบกว่าปีก่อนนะครับ มันเป็นที่นิยมมาก
ครับ
นะครับ แล้วก็เราดูว่ามันเป็นของกินนะครับ ตอนช่วงวิกฤตเศรษฐกิจเนี่ย การลงทุนที่ดีที่สุดคือของกิน
ครับ
นะครับ ก็เลยเราก็คิดว่าเออถ้างั้นเราลงทุนของกินแล้วกันครับ
เนื่องจากเครปเนี่ยผมเห็นว่ามีขนาดเล็กใหญ่มากมายหลายร้านในตลาดนะฮะ จุดเด่นของ เอ็น แอนด์ บี คืออะไรครับ
จุดเด่นเลยของเราคือแป้งครับ เราพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง
ครับ
นะครับ แป้งนี่เราเป็นเอกลักษณ์ของตัวเราเองนะครับ รสชาติกลมกล่อม
ครับ
นะครับ ถ้าลูกค้าทานเนี่ยนะฮะ จะติดใจทุกรายนะครับประกอบกับเราใช้ของดีวัตถุดิบในเกรด
อืม ครับ
เอ ตั้งตั้งแต่ผมเปิดร้านจนถึงตอนนี้เนี่ยเราใช้เกรดโรงแรมทั้งหมด
สิบสี่ ปีที่ผ่านมาอย่างนี้ต้องใช้เงินลงทุนพอสมควร
ครับ
ไม่ทราบพอมีแหล่งเงินทุนมาจากไหนป่ะครับ
ครับ อ๋อตอนนี้เนี่ย เอ็น แอนด์ บี ของเราเนี่ยได้รับการสนับสนุนจาก เอส วี Bank นะครับ
ครับ
มาช่วยในเรื่องของเงินทุน
ครับ
มาช่วยเรื่องการพัฒนาตัวสินค้านะครับรูปแบบการจัดการภายใน
ครับ
อาองค์กรทาง เอส วี Bank เนี่ยก็มาช่วยพัฒนาเรื่องการฝึกอบรมให้กับองค์กรเราอะนะครับเพื่อพัฒนาให้เป็นแฟรนไชส์ที่มีมาตรฐาน
ครับ อืม ครับ
นะครับ เรื่องตราสินค้าอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ
ให้การสนับสนุนในการออกแบบเรื่องตราสินค้าด้วยในการออกแบบเรื่องแพคเกจจิ้งด้วยครับ
ครับ นั่นถือว่าครบวงจรเลยทีเดียว
ครบวงจรครับ
ผมชักสนใจธุรกิจ เอ็น แอนด์ บี แล้วครับอย่างนี้ตอนแรกต้องเริ่มที่จะทำให้เป็นก่อนไหมฮะ
ครับผม อ๋อใช่ครับก็สินค้าอาหารนี่คือต้องทำให้เป็นก่อนนะครับ
ครับ
แล้วก็สินค้าเราเองจริงทำไม่ยากเลยนะครับฝึกใช้เวลาไม่นานนะครับถ้าเกิดมีความมุ่งมั่นและตั้งใจเนี่ยทำไม่ยากเลยครับ
ครับ
เชิญเลยครับลองลองทำดูได้ครับคุณนัทครับ
ได้ครับ เสร็จแล้วครับฝีมือผมน่าทานไหมครับ รสชาติเป็นไงไม่รู้นะ <laughs> แต่ว่ามีมาตรฐานแน่นอน ถ้าสมมติว่าผมสนใจอยากจะไปเปิด kiosk เล็กๆ ต้องเริ่มต้นที่อะไรฮะ
ลงทุนอยู่ที่หกหมื่นเก้าพันครับ
ครับ
หกหมื่นเก้าพันนี่คืออุปกรณ์ครบเซตเลยนะครับพร้อมอบรมเลยนะฮะ
อ๋อ ครับ
แล้วก็วันที่อบรมเนี่ยเราแถมวัตถุดิบที่สามารถขายได้ประมาณห้าร้อยชิ้นเนี่ยแถมให้ด้วยก็คือพร้อมขายเลยครับ
แฮมเฮิมอะไรได้หมด
พร้อมขายเลยครับ
ถ้าเกิดผมมีตังค์มากหน่อย อยากทำเป็นสเกลขนาดนี้ฮะ ร้านใหญ่เริ่มต้นที่อะไรฮะ
อ๋อถ้าร้านใหญ่นี้ประมาณล้านกว่าบาทนะครับประมาณแปดแสนถึงล้านสองนะครับถ้าร้านอย่างนี้ประมาณล้านสองครับ
ครับ ครับ คุณประเสริฐครับถ้าคุณผู้ชมสนใจธุรกิจของ
ครับ
เอ็น แอนด์ บี เนี่ยฮะ มีต้องมีการเตรียมตัวอะไรยังไงบ้างฮะ
อย่างแรกเลยนะครับต้องมาชิมสินค้าเราก่อน
ครับ
นะครับเราขายธุรกิจอาหารนี่ต้องชิมก่อนว่ารสชาติถูกใจหรือเปล่า
เชื่อว่าจะขายได้
ได้ใช่ใช่ครับ
คนขายต้องรู้ก่อนว่าอร่อย
อ่าใช่ถูกต้องครับและประเด็นที่สองก็คืออ่าความพร้อมนะครับเรื่องเงินทุนนะครับแล้วก็เรื่องเวลา
ฮะ ครับ ครับ
นะครับทำธุรกิจอาหารเนี่ยมันเหมือนกับว่าเก็บเล็กผสมน้อยนะครับมันจะไม่ได้แบบมากมายสักทีเดียวแต่ว่าได้อย่างสม่ำเสมอนะครับ
ครับ อืม
เราเป็นธุรกิจเงินสดนะครับ
ครับ
การลงทุนต่อเนื่องเนี่ยก็น้อยมากนะครับการลงทุนครั้งเดียวแล้วก็สามารถเก็บเกี่ยวได้ตลอดนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณภาพที่ลูกค้าดูแลเนี่ยดีขนาดไหนนะครับถ้าลูกค้าดูแลคุณภาพดีเนี่ยก็คือลูกค้าจะอยู่ได้ยาว
ครับ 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 แต่สำหรับคุณผู้ชมที่มีเงินทุนพร้อมแล้วครับ ต้องลองไปงานนี้ครับ Post Today เค เอส เอ็ม อี Franchise Expo สองพันสิบสอง จะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ มิถุนายนนี้ครับ ที่ Convention B ชั้น ยี่สิบสอง โรงแรม เซ็นทาราแกรนด์ at Central World ใครที่มีเงินทุนแล้วสนใจลองไปเดินดูกันครับ ซึ่งงานนี้ เอ็น แอนด์ บี ก็ไปจอยด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ธุรกิจติดดาว